ได้เวลาของการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์วันนี้อยู่กับผมอิทธิพัฒน์นะครับเริ่มต้นกันด้วยภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นในสหรัฐนะครับทั้งพายุทอร์นาโดที่ถล่มในรัฐโอคลาโฮมาและน้ำท่วมที่เกิดในรัฐไวโอมิงครับศูนย์พยากรณ์อากาศในเมืองนอร์แมนรัฐโอคลาโฮมาของสหรัฐประกาศเตือนภัยฉุกเฉินพายุทอร์นาโดในหลายชุมชนที่อยู่อาศัยทางตะวันออกของเมืองเวสต์วูดนะครับเนื่องจากเป็นสถานการณ์อันตรายต่อชีวิตประชาชนครับมีบ้านเรือนถูกทำลายอย่างน้อย3หลังนะครับตำรวจทางหลวงต้องปิดถนนเป็นระยะทางเกือบ10 กิโลเมตรระหว่างเมืองโอคลาโฮมาซิตี้กับเมืองดัลลัสนะครับเจ้าหน้าที่เตือนภัยพายุทอร์นาโดนะครับได้แนะนำเส้นทางจากรัฐโอคลาโฮมาไปยังรัฐอาร์คันซอและอาจจะมีลูกเห็บตกขนาดใหญ่ในรัฐเท็กซัสไปจนถึงเส้นทางของรัฐแคนซัสนอกจากนี้สถานีโทรทัศน์ NBC รายงานนะครับว่าเกิดน้ำท่วมหนักจากพายุฝนฟ้าคะนองในรัฐไวโอมิงทำให้บ้านเรือนหลายหลังคาเรือนเสียหายนะครับและถนนหลายสายต้องเป็นอัมพาตครับกลับมาที่สภาพอากาศในประเทศไทยนะครับยังคงต้องจับตาผลกระทบที่จะได้รับนะครับจากการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำในบริเวณของมหาสมุทรอินเดียนะครับซึ่งตอนนี้เราพบสัญญาณนะครับว่าหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้มีแนวโน้มกำลังพัฒนานะครับอาจจะกลายเป็นพายุไซโคลนขณะเดียวกันผู้อำนวยการศูนย์อุตุนิยมวิทยาทางทะเลอาจารย์วัฒนากันบัวนะครับคาดการณ์ว่ามีหลายปัจจัยครับจากหลาย website ที่การคาดการณ์เอาไว้ไม่ว่าจะเป็นแบบจำลองอากาศของ ECMWF นะครับรวมถึงแบบจำลองอากาศของเยอรมนีพบว่าในช่วงของ 14-19 นะครับพายุลูกนี้จะอยู่ใกล้กับบริเวณของมหาสมุทรอินเดียและก็บริเวณของศรีลังกาครับระบบหมุนของหย่อมความกดอากาศต่ำน่าจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุหมุนเขตร้อนได้ขณะที่โฆษกกรมอุตุนิยมวิทยาคุณสุรพงษ์สารปะนะครับบอกว่าหากพัฒนากลายมาเป็นพายุนะครับจะส่งผลดีต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยบริเวณของทางด้านฝั่งตะวันตกไม่ว่าจะเป็นบริเวณของพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตกภาคเหนือนะครับแล้วก็จะส่งผลดีทำให้ปริมาณน้ำในเขื่อนภูมิพลได้น้ำกักเก็บเพิ่มมากขึ้นซึ่งหากย้อนสถิติกลับไปนะครับเมื่อปี 2549 ครับขณะนั้นในช่วงของเมษายนครับก็มีพายุไซโคลนที่ชื่อว่าพายุมาลานะครับก่อตัวในบริเวณของอ่าวเบงกอลแล้วก็กลายมาเป็นพายุครับแล้วก็ส่งผลดีกับลักษณะอากาศของบริเวณของภาคเหนือและก็ฝั่งตะวันตกของภาคกลางซึ่งหากสภาพอากาศนะครับมีการเกื้อหนุนกันในบริเวณดังกล่าวก็จะส่งผลทำให้พายุนี้มีกำลังรุนแรงขึ้นครับซึ่งต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดครับ สำหรับสภาพอากาศในประเทศไทยวันนี้คงต้องจับตาเรื่องของอากาศที่ร้อนจัดนะครับบริเวณพื้นที่ทางภาคอีสาน กับบริเวณของพื้นที่ทางภาคเหนือและบริเวณของพื้นที่ภาคกลางนะครับอากาศที่จะร้อนจัดนั้นยังอยู่ในช่วงของ 40 ถึง 43 องศาเซลเซียสนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของจังหวัดภาคกลางนครสวรรค์นะครับ 43 องศาเซลเซียสอุตรดิตถ์สุโขทัยครับมีโอกาสที่จะสูงถึง 43 องศาเซลเซียสรวมถึงฝั่งตะวันตกของพื้นที่ภาคกลางจังหวัดกาญจนบุรีครับในวันพรุ่งนี้อุณหภูมิยังคงสูงอย่างต่อเนื่องครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่มีอากาศร้อนจัดมากๆในบริเวณของพื้นที่ภาคอีสานครับต้องเฝ้าระวังพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ทางจังหวัดหนองคายหนองบัวลำพูอุดรธานีที่เคยเกิดพายุฤดูร้อนไปก่อนหน้านี้ ในช่วงของวันที่ 14 ไปจนถึงช่วงของวันที่ 16 ครับก็จะมีมวลอากาศเย็นจากบริเวณของประเทศจีนช่วยลงมาสมทบนะครับก็จะทำให้พื้นที่ในบริเวณของประเทศไทยอุณหภูมิจะลดลงครับและมีฝนมาช่วยก็จะทำให้คลายร้อนครับ ปิดท้ายกันที่สภาพอากาศรายภาคตั้งแต่ 19 นาฬิกาวันนี้ไปจนถึงช่วง 19 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ครับภาคเหนืออากาศร้อนจัดในหลายพื้นที่ฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่นะครับอุณหภูมิสูงสุด 43 องศาเซลเซียสภาคอีสานอากาศร้อนและมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ครับมีฝน30%ของพื้นที่อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 40 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกอากาศร้อนกับมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง20%ของพื้นที่จันทบุรีระยองตราดต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรภาคกลางอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะครับมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง10%ของพื้นที่กรุงเทพมหานครอากาศร้อนฟ้าหลัวตอนกลางวันครับอุณหภูมิสูงสุด 40 องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่งตะวันออกอากาศร้อนในตอนกลางวันครับฝนฟ้าคะนองบางแห่ง10%ของพื้นที่ปิดท้ายที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับอากาศร้อนในตอนกลางวันครับฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรครับปิดท้ายกันที่ภาพความสวยงามของดอกบัวดินในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะครับซึ่งช่วงนี้กำลังเบ่งบานสะพรั่งนะครับเพราะว่าสภาพอากาศที่กำลังจะหมดร้อนและก็จะเปลี่ยนถ่ายไปสู่ช่วงของฤดูฝนนั่นเองนะครับภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่นี้นะครับเป็นความสวยงามของดอกบัวดินครับซึ่งหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะครับได้นำภาพนี้มาเผยแพร่ครับและบอกว่าน่าจะเป็นพืชต่างถิ่นครับมีการนำหัวของดอกบัวดินนำมาเพาะพันธุ์นะครับแล้วก็ปลูกประดับสวนของเกษตรกรในหลายพื้นที่ดอกไม้ชนิดนี้ก็จะเป็นสีชมพูอ่อนๆครับความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 20-30 เซนติเมตรครับลักษณะจะเหมือนหัวหอมแดงครับจะพักฟื้นในดินและออกดอกเมื่อฝนเริ่มตกในช่วงของปลายฤดูร้อนต้นฤดูฝนนั่นเองก็คือราวๆช่วงของเดือนพฤษภาคมครับ และทั้งหมดเป็นการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ครับ